เครดิตเพจผู้แปลมังงะเทรนเซเตอร์ PS ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ เกิดใหม่เป็นราชาอเล็กซานเดอร์ที่ต่างโลกตอนที่ 81 ถึงตอนที่ 84 โอเคก็ถ้าคลิปนี้นะผมพากย์ไม่ดีพูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ค่อยชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอ้เยี่ยมไปเลยดูเหมือนจะเป็นกำลังเสริมจากราชอาณาจักรเซนิตนะ จะให้ชายหน้ากากเงินกับเจ้าสุนัขแก่ตกอยู่ในมือของพวกเขาไม่ได้ ทุกอย่างอยู่ข้างในนี้แองเจล่ากับบรูคพวกเขาคงคิดว่าข้าตายไปแล้วแน่ๆข้าต้องรีบกลับไปโดยเร็วและทำให้พวกเขาประหลาดใจ เหลืออยู่คนหนึ่งหือถูกเจอตัวแล้วงั้นเหรอ สวัสดีทุกคน สังหารมัน เจ้ากล้าต่อต้านข้า ข้าจะบดขยี้เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนข้าเป็นคนของเมืองแซมบอดไม่ใช่ศัตรู เร่งความเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราลุยเหยียบมันให้เละ เวนเอ้ยไม่ใช่แบบนี้แล้วช่างมันเถอะพวกสารเลวนี่จงใจจะฆ่าข้า ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าโง่นั่นกลัวจนไม่กล้าขยับตัวเลย ไอ้พวกลูกหมาเดี๋ยวจะรู้ว่าใครเป็นใคร เจ้ามันบ้ากล้าลงมือกับอัศวินแห่งราชอาณาจักรเซนิตที่สูงส่งงั้นเหรือเฮ้ยเจ้าต้องตายข้าจะฆ่าเจ้า ความแข็งแกร่งยังไม่ถึง1ดาวก็อย่าออกมาวิ่งเล่นข้างนอกสิอยู่ดีๆไม่เป็นหรือไง องค์ชายน้อยได้โปรดสงบสติอารมณ์ลงก่อนเถอะเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขานะขอรับ เจ้ากล้าไปเหรอเจ้าเป็นเพียงสวะชั้นต่ำ เจ้าลองพูดอีกทีสิ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ฝั่งแม่น้ำจูลี่ องค์ชายน้อยไม่ได้เป็นอะไรนะขอรับ จิมมี่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็ดีแล้วถอนกำลังเถอะ ฝั่งสะพานพัง เชื่อข้าเถอะฝ่าบาทจะต้องไม่เป็นอะไร พวกเราต้องหาทางไปฝั่งนู้นให้ได้แล้วนำฝ่าบาทกลับมา ฝั่งเมืองแซมบอร์ด พี่แองเจล่าอเล็กซานเดอร์เจ้าคงไม่ มันตายแล้ว ตายจริงๆ อเล็กซานเดอร์ ไอ้ปัญญาอ่อนนั่น ในที่สุดมันก็ตายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ปัญญาอ่อนมันก็เป็นไอ้ปัญญาอ่อนอยู่ดี ฟื้นกลับมาเป็นคนปกติแล้วอย่างไร มันก็ยังเป็นแค่หมูโง่ๆที่รู้แต่เรื่องโง่ๆเพื่อชีวิตที่ไร้ค่าของพวกชาวบ้านพวกนั้น สุดท้ายก็ถูกธนูทะลวงร่างนับหมื่นอยู่ดี แองเจล่า ข้าจะดูแลเจ้าเอง กิว เจ้าพูดเรื่องบ้าอะไร กิว ถอยออกไป แล้วก็หยุดวาจาไพร่ๆของเจ้าซะ หากเจ้าปริปากอีกเพียงนิดเดียว ข้าจะใช้ดาบเล่มนี้ ลงโทษวินัยเจ้าซะ บรูค เจ้าจะแก้โง่ไปถึงไหน อเล็กซานเดอร์มันตายแล้ว คิดเหรอว่าข้าจะฟังคำพูดของเจ้า หลีกไปซะ ยังไม่ตาย ท่านพ่อ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ มันยังไม่ตาย ท่านพ่อเห็นอะไร หือ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันเป็นสัตว์ประหลาดหรือไง เวนเอ้ย บ้าเอ้ย มารดามันเธอ อาก พี่แองเจล่า อเล็กซานเดอร์ ข้าอยากไปหาเขา บรูค เจ้าก็ด้วยไม่ใช่เหรอ ข้ารับ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ฝั่งแม่น้ำจูลี่ ศัตรูถูกกวาดล้างหมดแล้ว ท่านพี่นาตาชา ไอ้คนสมควรตายนั่น ดูถูกศักดิ์ศรีของราชอาณาจักรเซนิตแล้ว ทั้งยังด่าแม้กระทั่งข้า ข้าไม่ปล่อยมันแน่ จิมมี่ เป็นเจ้าที่ยั่วยุเขาก่อนหรือเปล่า การเสียเปรียบก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้ว หลังจากนี้พี่ไม่อนุญาตให้เจ้าสร้างปัญหาใดๆอีก หากอยากเป็นอัศวินที่แท้จริง อาศัยคุณงามความดีในสงคราม และพลังของตัวเอง มันไม่พอหรอก เจ้ายังต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ซื่อสัตย์ การเห็นอกเห็นใจ ความกล้าหาญ ความยุติธรรม การเสียสละ เกียรติยศ และจิตวิญญาณ เจ้ายังต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์ทั้ง8นี้เสมอ ถึงจะเป็นอัศวินที่แท้จริงได้ เชิญท่านเบสมานี่เถอะ ไปบอกผู้นำทางสมควรตายนั่นว่าข้าเรียก ข้ารับ องค์ชายเรียกข้ามา มีเรื่องอะไร เจ้าคือเบส ผู้นำทางที่ต่ำต้อยใช่ไหม รีบไปบอกลูกเขยปัญญาอ่อนเจ้าว่า เอกอัครราชทูตของราชอาณาจักรเซนิตเดินทางมาถึงแล้ว ให้มันรีบออกมาคุกเข่าต้อนรับเสีย และพระบัญชาองค์ชาย ขอให้โชคดี ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับแองเจล่าหรือเปล่า พระเจ้าคุ้มครองเรายังดีที่กำลังเสริมมาทัน สถานการณ์เลวร้ายจึงยังไม่เกิด ทหารเกราะดำยังไม่ทำลายปราสาท ไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาทำอย่างไร จึงต้านไว้ได้ตั้ง5 วัน นี่เป็นไปได้อย่างไร พระเจ้าดุเดือดมาก สะพานหินถึงกับพังเลยหรือ ไม่รู้ว่าเป็นความคิดของใครกัน แลมพาสและบรูคสองคนนั้นหัวล้านจะตาย ไม่น่าใช่ หรือว่าเป็นบาเซนไอ้เฒ่านั่นทำดีเป็นด้วยหรือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ องค์ราชาทรงพระเจริญ องค์ราชาทรงพระเจริญ ฝ่าบาททรงพระเจริญ องค์ราชาทรงพระเจริญ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าพูดถึงอเล็กซานเดอร์ เด็กปัญญาอ่อนนั่นหรอกนะ อเล็กซานเดอร์ แองเจล่า แองเจล่า ข้ากลับมาแล้ว เจ้าค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่สินะ ที่เรียกว่าวีรบุรุษต้องคู่กับสาวงาม ฮิฮิฮิ เฮ้ แองเจล่าที่รักของข้า ข้ากลับมาแล้ว แองเจล่าที่รักของข้า ข้ากลับมาแล้ว แองเจล่าที่รักของข้า ข้าอยู่ตรงนี้ เจ้าสบายดีไหม เวนเอ้ย ไอ้สารเลวตัวไหน มันไม่มีตาวะ กล้าดียังไง มาพูดจาหยอกล้อผู้หญิงของบิดา อเล็กซานเดอร์ ทักษะคนเถื่อน กระโดด เอ๊ะ อเล็กซานเดอร์เหรอ ท่านกลับมาแล้วจริงๆด้วย ท่านพ่อ เอ๊ะ ท่านพ่อ เวนเอ้ย หรือว่าตาแก่นี่ ความจริงแล้วเป็นพ่อของแองเจล่า ท่านพ่อ พ่อของแองเจล่า ข้าเป็นพระสัตสุราของท่านนะ โอ้ ท่านอาเบสที่รัก ข้าคิดถึงท่านแทบตาย โอ้ ใช่เหรอ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านอยากให้ข้าตายกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านเข้าใจผิดเอง ท่านเข้าใจผิดไปเองจริงๆ ข้าชักไม่แน่ใจละ ข้าพาท่านข้ามฝั่งไปจะดีกว่า ฮะ นี่มันเป็นพลังอะไร เกรงว่าไม่น่าจะต่ำกว่าพลัง2 ดาวใช่หรือเปล่า ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่อเล็กซานเดอร์มีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ข้ารู้ว่าท่านจะต้องกลับมาแน่ๆ มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตพ่อยังอยู่ที่นี่ ดีจัง หือบรูคดูเหมือนพวกเขาจะไม่ชอบเบสกันนะ ฝ่าบาท คงมีเรื่องเข้าใจผิดระหว่างพวกเขานะขอรับ เกิดอะไรขึ้น ที่พวกเขาเห็นก็คือ สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์แสนโลภที่ใช้เงินเป็นเบี้ย ทั้งยังขโมยสมบัติในคลังหลวง แล้วหนีไป ที่กลับมาเมืองแซมบอร์ดคงอยากจะมาเกาะกินฟรี อเล็กซานเดอร์ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นกับท่าน ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ข้าคิดว่าท่านรีบเสด็จไปเปลี่ยนชุดที่สะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อยดีกว่าขอรับ หือ อีก2 สัปดาห์ ท่านจะมีพระชนมายุครบ 18 พรรษาแล้ว ตามประเพณีของแผ่นดิน ท่านจะได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิและสามารถจัดพิธีพิเศษเพื่อสถาปนาเป็นราชาของเมืองแซมบอร์ด องค์จักรพรรดิยาซินแห่งราชอาณาจักรเซนิตได้ส่งองค์หญิงนาตาชาเสด็จแทน พร้อมนำพระราชสารแต่งตั้งมาที่นี่ นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านจำเป็นต้องเตรียมตัวให้ดี ไอ้พวกอันธพาลพวกนั้นเป็นคนของราชอาณาจักรเซนิตจริงๆด้วย ข้าคิดว่าพวกเขาเป็นกำลังเสริมมาช่วยเมืองแซมบอดกลับกลายเป็นพระราชสารแต่งตั้งซะนี่ ท่านอาเบส เอาแบบนี้ละกัน ให้พวกเขาตั้งค่ายทหารอยู่ฝั่งตรงข้ามสัก2-3 วัน ข้าจะส่งคนไปซ่อมสะพานหิน แล้วค่อยให้พวกเขาเดินทางเข้ามาดีไหม อเล็กซานเดอร์ ท่านจะมาล้อเล่นอะไรตอนนี้ พวกเขาเป็นคณะตัวแทนของราชอาณาจักรเซนิต กระหม่อมขอเสนอให้ท่านส่งคนมาซ่อมสะพานเดี๋ยวนี้เลย ใช้เชือกและไม้กระดานนำมาต่อเป็นสะพานขึ้นมา พวกเขามาเพื่อทำราชาภิเษกและสวมมงกุฎให้แก่ท่าน ท่านรู้ไหมว่าข้าต้องจ่ายไปมากแค่ไหน ถึงจะได้คณะตัวแทนกลุ่มนี้มา ก็สะพานมันหักจะให้ข้าทำอย่างไร ถ้าเหล่าอัศวินที่สูงส่งของจักรพรรดิรอไม่ไหว พวกเขาก็ซ่อมสะพานไปกันเองเสียสิ คืนนี้ข้าจะจัดงานเลี้ยงฉลองที่พระราชวัง เพื่อเป็นรางวัลให้แก่เหล่านักรบผู้กล้าหาญของข้า ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเด็ก คนแก่ วัยรุ่น ทั้งชายและหญิง สามารถเข้าร่วมได้ กลับไปที่เมือง แม้ว่าร่างกายและจิตใจจะเหนื่อยล้า แต่ซุนเฟยต้องการจัดการปัญหาผลพวงสงครามด้วยตนเอง อย่างแข็งขัน ซุนเฟยนำสมบัติที่เหลืออยู่ทั้งหมดออกมาแจกจ่ายเป็นของรางวัลตอบแทนที่ทหารและชาวบ้านที่เข้าร่วมสงครามต่อสู้ปกป้องเมืองแซมบอร์ดครั้งนี้ นอกจากนี้ซุนเฟยยังเหลือน้ำยารักษาชีวิตขวดกลางครึ่งขวดหลังจากที่ผ่านการเจือจางแล้วก็ให้พวกหมอในเมืองนำไปรักษาพวกทหารที่ได้รับบาดเจ็บทหารหลายคนสามารถกลับบ้านไปหาครอบครัวได้อย่างมีความสุข เลขานุการบาเซนและบุตรชายกิวหลังจากสงครามสิ้นสุดพวกเขากลับไปที่คฤหาสน์ของตัวเองและปิดประตูอย่างแน่นหนาภายในคฤหาสน์เงียบสนิทไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร ราชาอเล็กซานเดอร์ได้ประทับอยู่ในใจพวกเขาเสมือนเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนพระเจ้าที่มีอำนาจไม่สิ้นสุด รีบมาสิบนท้องฟ้ามีลุงออกมาด้วย ว้าว โอ้มหัศจรรย์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงคุ้มครององค์ราชาอเล็กซานเดอร์ของพวกเราคุ้มครองเมืองแซมบอร์ดของพวกเรา ซุนเฟยที่ยืนอยู่ตรงประตูพระราชวังก็หัวเราะออกมาเล็กน้อย เขารู้ว่านี่เป็นเพราะการต่อสู้ก่อนหน้านั้นศพจำนวนมากและยังมีก้อนหินยักษ์ตกลงไปในแม่น้ำจูลี่ทำให้ละอองเลือดและน้ำกระเด็นขึ้นมาแล้วยังระเหยกลายเป็นไอด้วยแสงอาทิตย์จนทำให้ปรากฏฉากที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ตอนนี้สงครามก็ได้เผยให้เห็นฉากที่งดงามที่ยากจะเห็นของมันออกมา ก็ตัดจบละครไทยไว้นะตรงนี้กันเลยนะครับผมนะโอเคก็เหตุการณ์จะไปยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
You'll never change. This love will fade, and I give up my time to be with you.